Chiangmai อีกครั้ง ซึ่งมาที่นี่น่าจะวันที่ 4 แล้ว แต่ว่า ภารกิจเราคือเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆ แกดูจากตาฉันใต้ตาฉัน ฉันยังไม่ค่อยได้นอนเลย แล้ววันนี้ ก็เลยคิดว่าอยู่คนเดียวแล้ว จะไปเดินชิลๆ หาอะไรกินแบบชิลๆ เริ่มต้นวันเราจะเดินไปที่ ข้าวซอยลุงประกิตก่อนทุกคน ถึงจะเป็นมื้อเช้าก็เถอะแต่ฉันแบบฉันอยากกินตั้งแต่มาถึงแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเจอข้าวซอยลุงประกิตกัน โอเค ฉันกำลังจะคงคอนเซปต์ของชื่อช่องนะ Walk and Walk Around เราเดินไปกินข้าวซอยลุงประกิตประมาณจากที่พักประมาณ 10 นาที อันนี้ก็เดินได้ประมาณ 5 นาทีแล้ว เราถึงข้าวซอยลุงประกิตจะถ่ายให้ดูจ้า ฉันคิดว่าประชากรที่อยู่ตรงนู้นน่ะตรงเต็นท์ตรงนู้นน่ะ
แล้ว พี่ที่ไปอยู่ก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์
ฉันเสร็จภารกิจจากลุงประกิตแล้วยังอร่อยเหมือนเดิม ตอนนี้ว่าจะเดินไปสักพัก และเดี๋ยวจะไป Flip and Flips Donut ซึ่งต้องนั่งวินไปแหละ เพราะมันไกลมาก แต่ว่าเดี๋ยวก็เดินเล่นๆไปก่อนนะ ฉันมาคือ เหลือไม่กี่รายการเองอะ ได้มาแล้ว แต่ว่า ฉันลืมกดอัด อันนี้คือ lemon cheesecake donut Oreo cream frosting อันนี้ดีมาก ดีมาก คือมันนิ่มมาก ชิ้นละ 65 บาทนะ อันเนี้ย lemon cheese donut cake ชื่อร้าน Flip and Flip Donut นะจ๊ะ ทุกคน ฉันเดินเล่นมาเรื่อยๆ แล้วฉันมาเจอกับร้านนี้ แบรนด์ Outlet แล้วฉันได้เสื้อผ้ามา ประมาณ 4 ตัวในราคา 800
เลิศอ่ะกว่าจะถ่ายบอกให้ถ่ายในเมื่อวาน
เอ้า ก็เพิ่งว่าง น้องฉันมารับแล้ว บ๊ายบาย รับ ทำหน้าให้มันดีๆหน่อย
เหนื่อยมากเลยอะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่เดอะบาริสโต เอ้า เอ้า
มันได้หมดเลยเหรอ
เอ้า
ถ้า2 โมงเย็น ใช่ใช่ก็แปลว่าได้แหละ
เอ้า
ผู้ชายบอกว่าชื่อซากุระ
เออ ทำไมเขาไม่เรียกว่าซากุระ
ก็เรียกคนรู้สึกคุณซากุระแต่เขาเรียกแค่ชื่อพี่เป็น อุ้ยขออุ้ยต้องเอาออกสิ
เดี๋ยว เจอฉันมา ตลาดทองคำ ขณะนี้เราอยู่ที่ ตลาดทองคำ วันนี้จะพามากินขนมจีนสันป่าข่อย เขาบอกเป็นขนมจีนที่ได้รางวัลมิชลิน เดี๋ยวมาลองชิมกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง จริงๆวันนี้ฉันมีเพื่อนร่วมทริปอีก2คนนะ มารอดูกัน สวัสดีค่ะ เอาก่อนเลย สวัสดีค่ะ เอาก่อนเลยค่ะ โอเค ฉันทำร็อก
อะไรคือข้าวกล่อง
ไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้กันข้าวกันจริงคืออะไร กินได้นะนี่จ้า น่าจะหิวกันอะสองคน น้ำเงี้ยวคือน้ำอะไรอะแบบ
มันเป็นน้ำของ เชียงราย
อืม อร่อยอยู่เนาะ สมาชิกใหม่ค่ะ น้องแบมมี่ค่ะ น้องแบมมี่กินอะไรคะ
แกงเขียวหวานค่ะ
แกงเขียวหวานค่ะ คิมเบอรี่อะค่ะ คิมเบอรี่กินอะไรคะ
เป็นน้ำรอ
น้ำรอง
น้ำผสม
น้ำผสมจ้า แล้วก็มีข้าว <coughs> ข้าวกันจิน ชิมก่อน
เป็นไงพี่
มันกลิ่นแปลกๆว่ะ มันกลิ่นแปลกๆว่ะ
จริง
หรือมันกลิ่นของมันอยู่แล้ว รสชาติของมันอยู่แล้วใช่ปะ
รสชาติแบบ
อ๋อโอเค อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยมาลอง 30 บาทเองถูกมาก
อันนี้10 บาท
ถูกมาก อาหารที่ถูกมาก โอเค เธอฉันตั้งใจจะมากินอันนี้แต่ป้าเพิ่งมา
พี่มินต้องถ่ายไป ไม่พี่มินต้องถ่ายไปถึงตรงนี้เดี๋ยวหนูเอาไป
หรอ
อันนี้คือคุณป้าเพิ่งมานะ
ใช่ คุณป้าเพิ่งมา เออคุณป้าเพิ่งมาป้าเร็วๆหนูรอคิวอยู่ป้าเห็นคิวตรงนั้นไหม
เรามีใช่อันนั้นคือคิว
ตอนนั้นคือคิวหมดเลยปะ หรอ ป้าเพิ่งมา แล้วเธอดูคิวน่าคือคิว
นี่ค่ะคิวคุณป้า
เธอ
เราอยู่ตรงนี้เลย
คิว ได้เหรอ ได้เหรอแบบดำดูเขาสายตาดำดูสายตาอาฆาตเมื่อกี้นี้ด้วย เออ ล่าท้าผีมาอีกแล้วพากูมาเข้าห้องน้ำเดียว ยังดูอีกใช่ปะ ทุกคนเราได้มันแล้วนะโรตีป้าเด
มันยัง ปึ้ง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 
ใช่ไหม
มาชิม เราไปหาที่กินกัน
ไปกินที่รถไหมไปนั่งกินท้ายรถดีกว่า
บนรถเหรอ อุ้ยแสงดีมากดูสิ หน้าเนียนมาก
ดูถนนด้วยดูสิ
หนูชอบกล้อง iPhone 11อ่ะ
ใช่ นี่กล้อง iPhone 11 ค่ะ ใช
มันสวย่อ่ะ ป่าหนูซีดมากเลย
ปากพี่แดงแล้ว
ดีค่ะ
เฮ้ยทำไมกล้องเธอเหลืองจัง
ใช่มัน
อันนี้กล้อง 11
12
11มันขาวอ่ะ อันนี้กล้องหนู
แบมของแบมอะไร
13 Pro
ตอนนี้อยู่หลังมอจ้า มากินไอติม
คิวคิว
โซฟุโตะ อยู่หลังมอ เฮ้ยตอนนี้นะ เธอฉันจบวันแล้วที่สนามบิน เจอกันทริปต่อไปจ้า